มาดูวิธีปรับตั้งเบรกหลังรถยนต์นะครับผม ก่อนอื่นเราจะเอายางตัวนี้นะครับออกก่อนนะครับ อันนี้เป็น ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบ นะ ก็แกะยางตัวนี้ออกมานะครับ หาจุดที่วางไว้แล้วเราจะไม่ลืมนะครับ จากนั้นก็หาไขควงแบนๆอย่างนี้ สอดเข้าไปข้างหลัง แบบนี้นะครับผม แล้วเราก็มาเคลียร์ เคลียร์ตัวนี้แบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะ เคลียร์แบบนี้นะครับผม อันนี้คือมันง่ายนะ เพราะว่ามันเรามองเห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งนั้นนะเราต้องหาไฟมาส่องแล้วก็เคลียร์อย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะขยับออกนะครับผม หลักการคือนะครับน็อตตัวนี้จะยันตัวขาตัวนี้ครับ ที่มันค้ำเบรกไว้นะครับผม ให้มันออกไปนะครับผ้าเบรกสองฝั่งนี้ก็จะขยายออกจากกันนะครับผม ทำให้ผ้าเบรกมาติดกับจานเบรกนะ ข้อสำคัญนะครับ อย่าตั้งเกินจนว่าผ้าเบรกอ่ะติดกับจานเบรกแล้วล้อมันล็อกแน่นเกินไปนะครับผม เพราะว่ามันจะไม่สามารถเอาคืนได้นะ เห็นไหม ไม่สามารถแบบเขี่ยคืนได้นะครับผม แบบนี้ เพราะว่ามันจะติดขาตัวนี้นะ ขาตัวนี้ ถ้าเกิดเราจะเอาคืนได้นะครับ เราต้องหาไขควงหนึ่งตัวนะครับ แหย่เข้าไปข้างใน แล้วก็มาแหย่ขาตัวนี้ออกนะครับ หาไขควงตรงๆนะ แหย่ออกอย่างนี้ แล้วก็เอาไขควงอีกอันหนึ่งนะครับ มางัดตัวนี้นะครับ ให้หมุนกลับคืนนะครับผม ก็ได้เหมือนกัน แต่จะยุ่งยากนิดนึงครับ แล้วแต่รุ่นนะ บางรุ่นนะรู รูตัวนี้มันก็ไม่ตรงกับตัวนี้เป๊ะๆนะครับผม ก็จะทำยากพอสมควรเลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เวลาตั้งเบรกหลัง ให้อีกคนหมุนล้ออยู่ข้างนอก ค่อยๆนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ ทีละแก๊กนะครับ ดังแก๊กแก๊กนะครับ ค่อยๆไปทีละหน่อยทีละหน่อย อย่าใจร้อนนะครับผม และกรณีที่เบรกมันห่างนะครับ ผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกกับตัวจานเบรกนะ มันห่างกันนะครับผม แล้วเราไม่ได้ปรับตั้งนะ ตัวลูกสูบตัวเนี้ยเขาจะโดนสปริงตัวนี้นะครับ สปริงที่มันดึงผ้าเบรกนะครับ ให้มาบีบตัวลูกสูบตัวนี้คืนไว้นะครับผม แล้วตัวผ้าเบรกก็จะโดนดึงคืนนะครับ ทำให้ผ้าเบรกกับตัวจานเบรกอ่ะมันห่างกันนะครับผม และเวลาเราเหยียบเบรกนะ กรณีที่ผ้าเบรกมันห่าง เราจะเหยียบลงลึกนะครับ แบบว่าปกติเราแตะหน่อยๆครับ เบรกก็อยู่แล้ว ถ้าเกิดผ้าเบรกห่างก็คือเราจะต้องแตะลงไปลึกๆนะครับ ก็เหยียบเบรกนะลงไปลึกกว่าปกตินะครับผม ก็ทำการปรับตั้งตัวนี้ได้นะ